สวัสดีชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนที่มีคู่ แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ ชาวราศีกุมภ์ประจำช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรามาดูคนโสดชาวราศีกุมภ์กันก่อนนะครับ ว่าพลังงานคนโสดชาวราศีกุมภ์ครับเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เปิดให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าทีเดียวเนาะว่าพลังงานเป็นยังไงบ้างนะ อืม คราวนี้เรามาดูนะครับฝั่ง คนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีกุมภ์หรือว่าชาวราศีกุมภ์กำลังให้ความสนใจอยู่ครับว่าคนคนนั้นนะเขาเป็นยังไงครับ พลังงานฝั่งของเขานะ Emperor กับ Empress นะครับ พลังงานเหมือนจะดีนะ เหมือนพลังงานจะแมทช์กันนะครับ แต่ดูแล้วมันนะ อย่างที่หน้าไพ่บอกขึ้นมานะครับ ต้องดูกันต่อไปนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับพลังงานนะครับของฝั่งตัวชาวราศีกุมภ์เองที่เป็นคนโสดนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณเองคุณก็ดีใจเหมือนกันนะ กับการที่มีใครสักคนหนึ่งนะครับ เข้ามาให้คุณได้แสดงความรู้สึก ให้คุณได้แสดงความสนใจ ให้คุณได้แสดงออกทางความรัก หรือว่ากลับเป็นคนที่ กลับมาเป็นคนที่แบบมีใครสักคนหนึ่งที่คุณได้ห่วงใย คุณได้รัก คุณได้หวงแหนนะครับ หรือว่าคุณได้แบบแสดงในเรื่องของการ take action แบบ เหมือนคนมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เป็นคนโสดเนาะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ในฝั่งของเขานะครับ ในช่วงแรกๆ ครึ่งเดือนแรกนะครับ คนคนนี้ได้คุยกับคุณก็จริงนะครับ บางทีพลังงานอาจสลับกันได้นะครับ แต่ถ้าพลังงานไม่สลับกันนะครับ ตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขานะ มากกว่าเขาเข้าหาคุณนะครับ ชาวราศีกุมเนาะ ซึ่งตัวเขาเองนะครับ ตอนแรกเขายังไม่เปิดใจเลยนะ ในครึ่งเดือนแรกนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังครับ ครึ่งเดือนหลังปุ๊บ มันพลังงานมันเปลี่ยนครับ ตัวคุณเองครับ คุณยังเข้าหาเขาเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้เขากลับมาสนใจเปิดใจให้คุณแล้วนะครับ และการเปิดใจเนี่ยเขาก็ยินดีด้วยนะ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณพยายามมามากแล้วนะครับ คราวนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่พยายามเข้าหาคุณบ้างครับ แต่พอเขาเปิดใจรับคุณนะครับ แล้วก็พยายามเข้าหาคุณบ้าง กลายเป็นฝ่ายคุณครับที่ไม่คุ้นเคยครับสิบดาบขึ้นมาตรงนี้นะครับ เรียกว่า มันเป็นพลังงานที่เราจะต้องขยายนะครับ กลายเป็นว่าพอเขาเข้ามาลุกคุณนะครับ เข้ามาแสดงความชัดเจนเนี่ยคุณ กลายเป็นว่าคุณอยากจะรอก่อน ยังหวงโสดนะอย่างนั้นนะชาวราศีกุมภ์ ทั้งๆที่ตอนแรกตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นฝ่ายไปสนใจเขาก่อนด้วยซ้ำนะ สำหรับคนที่พลังงานไม่ได้สลับ พลังงานไม่ได้ ไม่ได้กลับกันนะครับหรือว่าถ้าสำหรับคนที่พลังงานไม่ตรงกับคลิปนี้ก็ ถือว่ามาฟังผม เล่าเรื่องเล่า นิยายสั้นก็แล้วกันนะเล่านิทานนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังงานตรงนะครับอยู่ดีๆเหมือนพอคุณตอนแรกคุณกล้าเข้าหาเขาพอเขากล้ากล้าเข้าหาคุณเปิดใจคุณบ้างอ่ะเขายอมเล่นกับคุณแล้วอ่ะ คุณกลัวซะงั้นนะคุณกลายเป็นคนหวงโสดอย่างนั้นนะ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าตัวชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดจะแสดงออกยังไงนะกับพลังงานนี้นะ หนึ่งเหรียญครับเหมือนคุณเจอคนที่ตรงสเปค แต่คุณเองคุณก็แบบยังรักกระปิดรักกระเปิดนะยังไม่เต็มที่นะครับ จนในที่สุดแล้วนะครับเหมือนสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับคุณได้รับผลจากการลงมือการกระทำก็คือการเข้าหาเขาอะเข้าหาคนที่โดนใจเนี่ย แบบเรียกว่า ได้ได้มีความรู้สึกที่ตรงกันสักทีซึ่งคุณก็ชื่นใจนะ คราวนี้ เรามาดูกันนะครับว่าฝั่งของเขาเป็นยังไงนะการแสดงออกของพลังงานนี้นะครับในช่วงเดือนนี้ ตอนแรกๆครับเขาได้แต่ส่องคุณเขากลัว หลังจากนั้นเขาเปิดใจหนึ่งดาบขึ้นมา พอเปิดใจปุ๊บลุกเข้าหาคุณปั๊บเนี่ยคุณก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าพอพอเขาเข้าหาคุณปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอืมคุณแบบรู้แล้วสำเร็จแล้วว่าอืมเขาเขาเล่นด้วยกับเราแล้วแต่ว่าเราขอนิ่งก่อนนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพลังงานที่จะเรียกว่าไงเหมือน ก็เรียกว่าจักจี้หัวใจนะสำหรับ คนที่เป็นคนโสดชาวราศีกุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นคนโสดมานานแล้วแบบ ต้องการที่แบบจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งหรือว่าอยากจะมีแฟนแล้วในใจร่ำร้องว่าอยากมีแฟนแล้วลองเข้าไปหาเขาดูซิถ้าเขาไม่จีบเราก่อนแล้วก็จีบเขาก่อนอะไรอย่างนั้นนะครับพลังงานนี้เป็นได้ทุกเพศนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เป็นพี่น้องที่ เลือกนะครับที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับก็ เรียกว่าถ้าเกิดว่าใคร ไป ลองจีบใครแล้วเขาเล่นด้วยนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ตัวคุณเองคุณก็ต้องเขาเรียกว่ายอมรับนะครับผลของการกระทำว่าบางทีเราเข้าไปหาเขาก่อนเขาเล่นด้วยกับเราเนี่ยคุณก็ต้องภูมิใจนะว่าคุณทำสำเร็จนะครับได้มีคนที่แบบ รู้สึกดีๆต่อกันนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะมีคู่ครับคนมีคู่ชาวราศีกุมครับพลังงานของตัวคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ขอเปิดคู่ของคุณก่อนนะครับ พลังงานของคู่ของชาวราศีกุมในช่วงพฤษภาหกหกนี้เป็นยังไงนะ เรามาดูกันครับ สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมที่เป็นคนที่มีคู่นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่แบบเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับตัวเองหรือคุณไม่อยากจะ เอ่อ คิดมากหรือว่าอยากจะรับรู้เรื่องของคนภายนอกนะครับ บางทีตัวคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานความอึดอัดที่ขยับตัวยากพอสมควรในช่วงเวลาเดือนนี้นะครับ และตัวคู่ของคุณเองนะครับ เขามีเจ็ด เหรียญขึ้นมาเหมือนคุณนะครับ คือเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อหรือมันยังเติบโตได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กำลังคบกันอยู่แบบเป็นแฟนกันนะครับ เรียกว่าถ้าคุณต้องการให้มันเติบโตหรือให้ไปยังไปต่อด้วยกันได้เนี่ย เรามาดูกันสิครับว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะ แต่ดูแล้วผลสรุปออกมาก็โอเคนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ ชาวราศีกุมเองนะ คุณฝั่งคุณคุณติดอยู่กับงานมากนะครับ ติดอยู่กับภาระธุระที่คุณจะต้องจัดการนะครับ เพื่อความเติบโตเจริญก้าวหน้านะครับ ในชีวิตของคุณนะครับ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคู่ครองของคุณนะครับ คนรักของคุณนะครับ เห็นไหมครับ พลังงานแปดดาบเยื้องกันนะ เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนกันนะ ที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเพราะอะไร เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ เขายึดติดกับคุณมาก เขานึกถึงคุณมาก เขาโหยหาคุณนะครับ แต่ว่าในเมื่อตัวคุณนะครับ ไม่ได้โฟกัสเขานะครับ ตัวเขาเองนะครับ เขาก็รู้สึกว่าเหวโหวงเหวงนะ ไม่ได้ยุ่งอะไรหรอกจริงๆแล้วแต่คือแบบเขาก็จะพยายามหลังจากนั้นเขาก็จะพยายามหาเรื่องทำให้ตัวเองยุ่งนะครับ คือเพื่อที่ไม่ต้องมาคิดถึงคุณมากมายนะครับ พยายามไปหยิบเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนบ้านมีพื้นที่แต่ไม่รู้จะทำอะไรแฟนก็แบบประมาณว่าไม่ติดต่อไม่มาหาหรือแบบมาเจอแบบน้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอเอ่อหยิบกระถางหยิบช้อนปลูกหยิบปุ๋ยปลูกต้นไม้ใบหญ้าอยู่หลังบ้านหลังห้องอย่างนั้นก่อนก็แล้วกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูพลังงานช่วงปลายเดือนครับ พลังงานช่วงปลายเดือนครับ คุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว เหมือนคุณแบบทำตัว อ่า เหมือนแบบ เป็นคนที่ห่างกันจนหวาดระแวงแบบเฉยชามากเกินไปนะครับ ซึ่ง ถามว่าคุณจะส่งสัญญาณไหม คุณก็ส่งสัญญาณแน่นอนครับ เพราะคุณจะต้องทักไปหาหรือว่าโทรไปคุยกับคู่ของคุณแน่นอนกรณีที่คุณยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเดียวกันน่ะแน่นอนว่าคุณจะเริ่มมองหาเขาแล้ว คุณจะเริ่มปลีกเวลาจากที่ยุ่งๆมาช่วงต้นเดือนมามองหาแล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนในบ้านอยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันอยากอยู่ตัวใกล้ชิดติดกันนะครับ ในตัวในส่วนของตัวของคู่ของคุณเนี่ย พอเขารู้ว่าสัญญาณสัญญาณมาจากคุณแล้วว่าอยากให้เข้าหานะครับ เขาไม่รอช้านะเขาประชิดเข้ามาทันทีนะเขารีบเข้าหาคุณทันทีนะครับเรียกว่าช่วงนี้อะไรที่ห่างเหินไปนะครับในช่วงปลายเดือนนะ ตั้งแต่ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังก็คือช่วงสัปดาห์ที่สามจนถึงสัปดาห์ที่สี่นะครับ อะไรที่มันขาดหายไปในช่วงสองสัปดาห์ต้นเดือนนะครับคุณจะเติมเต็มให้กันอย่างเต็มที่เลยนะก็ถือว่าโอเคดีนะครับสำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่นะครับทีนี้เรามาดูนะครับพลังงานนะครับ ว่าคุณจะจัดการหรือปฏิบัติยังไงนะครับกับพลังงานนี้ทำทำยังไงกับพลังงานนี้ครับแสดงออกยังไงครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่ หนึ่งดาบครับคุณมีภาระที่ต้องทำให้เสร็จ บางครั้งคุณก็ นะครับ ต้องการความสบายใจนะครับต้องการให้ความรู้สึกมันดีขึ้นนะครับหลังจากที่ผ่านภาระหน้าที่ต่างๆนะครับก็เรียกว่าถ้ามองเป็นเรื่องของพลังงานความรักพลังงานคู่พลังงานครอบครัว หลังจากที่ยุ่งมานะครับในช่วงแรกก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเลยแหละคราวนี้มาดูพลังงานฝั่งคู่ของคุณครับว่าเขาจะจัดการยังไงนะ เดทครับตอนแรกเขาไม่ไหวแล้วจิตใจเขาแบบ อึดอัดมากจนแบบบางทีแทบจะจบแล้วนะ เดอะสตาร์ครับพอเขาเห็นคุณเริ่มมองหาเขาส่งสัญญาณให้เขาเขารู้สึกดีรู้สึกโล่งใจรู้สึกใจชื้นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไงอะ เหมือนถ้าเป็นต้นไม้จะตายก็ฟื้นอะว่ากันง่ายๆอัศวินถ้วยครับเขารอที่จะ ไปใช้เวลาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอยู่มานานแล้วนะครับเรียกว่าอยากจะไปกินไปเที่ยวหรือว่าใช้เวลาอยู่กุ๊กกิ๊กด้วยกันมานานแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกนะครับอึดอัดอึดอัดหน่อย ครึ่งเดือนหลังก็ทุกอย่างกลับมาเป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับก็ ถือว่าโอเคนะในเมื่อทุกอย่างคลี่คลายในทางที่ดีนะครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ ชาวราศีกุมที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะ พลังงานคุณเป็นยังไงบ้างครับ อืมเหมือนช่วงนี้ชาวราศีกุมที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเน้นเรื่องของความเป็นอยู่มากกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีกุมก่อนนะครับ ในเดือนพฤษภานี้พลังงานเขาจะเป็นยังไง สำหรับชาวราศีกุมภ์ครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงครึ่งเดือนแรกพลังงานตัวคุณนะครับในช่วงนี้นะ การที่มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณโฟกัสที่ความสำเร็จ ของตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับในขณะที่พลังงานของฝั่งตัวเขาครับ คนที่คุณมีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันเนี่ยคนที่เขา เข้ามาคบคุณตอนนี้หรือคุยกับคุณในสถานะนี้ ช่วงนี้เขาอยู่ในความหวาดระแวงนะครับค่อนข้างจะระแวงนะครับในช่วงพลังงานที่ตกค้างมาจากเดือนที่แล้วนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับตัวคุณเองนะครับคุณจะพยายามนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะยิ่งใครที่ทำธุรกิจนะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณจะพยายามโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นเลยนะครับคุณต้องการที่จะหมุนเงินที่มันตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาสำหรับบางท่านหรือว่าต้องการที่จะ เขาเรียกว่ายังไงอะตีคืนเอาคืนเงินลงทุนเนี่ยครับกลับมาให้คืนทุนก่อนให้ได้นะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับคุณก็เลยจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แล้วในฝั่งคนที่คุณมีสถานะไม่ชัดเจนด้วยเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนตั้งตั้งดาบอะครับจริงๆผมก็ใช้คำว่าตั้งธงแหละจริงๆก็คือมันก็คือการตั้งดาบขึ้นมาพิจารณาอะไรบางอย่างเขาสงสัยว่าคุณไปติดพันหรือว่าคุณ ไป เขาเรียกว่า ยุ่งอยู่กับคนอื่นมากกว่าหรือเปล่านะครับเรียกว่ามีความหวาดระแวงเกิดขึ้นในใจเขาว่าเต็มที่เลยนะครับทีนี้ พอผ่านเวลานะครับมาช่วง กลางเดือนนะครับเข้ากลางเดือนถึงปลายเดือนนะมันเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณครับคุณเองเนี่ย ถามว่า คุณมีอะไรบางอย่างหรือมีจุดสนใจอื่นเข้ามาให้สนใจไหมนะครับนอกจากคนที่คุยในสถานะไม่ชัดเจนกันอยู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก็มีนะครับมีเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะกระชากความสนใจคุณไปจากคนที่คุณคุยอยู่ตรงนี้ได้นะครับซึ่งคนที่คุณคุยอยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวคุณนะครับคุณก็พยายามที่จะ สัปดาห์สัปดาห์ท้ายเดือนนะครับคุณก็พยายามที่จะ ทำให้รู้นะว่าเออแบบ ในที่สุดแล้วคุณก็อยากจะชัดเจนกับเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณเทียบดูแล้วเนี่ยว่า บางทีระหว่างทางที่คุณกำลังคร่ำเครียดเนี่ยหรือว่ากำลังสร้างตัวเองอยู่เนี่ยมันก็มีคนเข้ามาเพราะว่าสนใจตัวคุณนั่นแหละแต่ว่าคุณก็รู้ว่าคุณก็มีคนที่คุณสนใจหรือว่าคุณให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับมันก็เลยจะเป็นจุดที่คุณพยายามแสดงออกหรือว่า พยายามจะที่จะมาเจอกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับเพราะว่าพลังงานฝั่งเขาครับ พอเขารู้ตัวเขาระแวงคุณมากๆครับ คุณเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาจะตัดตัดเรื่องความระแวงออกไปแล้วและบางทีมันนอกเหนือจากคุณที่บางคนไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาเป็นแย่งจุดสนใจไปเนี่ยนะสำหรับชาวราศีกุมนะบางทีตัวคุณเองครับคุณอาจจะแค่แบบเหมือนทำตัวลับๆล่อๆนะครับในช่วงนี้นะว่าเออแบบแอบส่องแอบดูเขาสักหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพราะบางทีตัวเขาเองเนี่ยเขาเริ่มไม่ไม่สนใจคุณแล้วเขาเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เขากลับมา เป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับคุณก็เลยพยายามที่จะส่งสัญญาณไปว่าเออแบบ ไม่ได้ลืมนะยังยังมียังมีกันและกันอยู่นะครับยัง ยังไม่ได้หายไปนะครับไม่ยังไม่ได้แบบคิดว่าจะหายไปไหนอะไรนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเขากับคุณนะครับมีโอกาสได้พบกันมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับในช่วงปลายเดือนนะ ถือว่าพลังงานชาวราศีกุมนะครับเดือนนี้คลี่คลายในทางดีหมดเลยนะ เรามาดู พลังงานกันดีกว่าว่าคุณจะแสดงออกยังไงครับกับความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ชาวราศีกุมที่มีสถานะไม่ชัดเจน เจ็ดเหรียญครับคุณต้องการการเติบโตในเรื่องฐานะจริงๆหกถ้วยเดี๋ยวคุณก็กลับไปแสดงความรู้สึกดีๆกันกับเขาครับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณ สองถ้วยครับยังไงก็ต้องกลับมาดีกันครับมาคุยกันดีๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้ทิ้งกันไปไหน คราวนี้เรามาดู คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณครับว่าเขาจะแสดงออกยังไงครับกับพลังงานนี้นะครับในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคมนะครับ มหาดเล็กดาบครับเขารู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจนะครับในสิ่งที่เขาได้รับหรือว่าในสิ่งที่เขาต้องมาทนอยู่กับการที่เหงานะครับ หนึ่งไม้เท้าครับเขาก็เลยเริ่มกลับไปโฟกัสตัวเองสำคัญกับงานมากกว่านะครับ และสุดท้ายนะครับ แปดเหรียญครับหากว่าคุณนะครับ หายไปนะครับแล้วเขาเริ่มไม่สม่ำเสมอนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าเมื่อคุณกลับมาเขาจะกลับมาสม่ำเสมอกับคุณเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าก็เป็นเรื่องที่ ถือว่าไม่น่าไม่น่าหนักใจนะ เพราะว่าดูแล้วอาจจะมีช่วงต้นต้นเดือนนี่แหละ ที่ชาวราศีกุมเองนะครับฝั่งตัวคุณจะเป็นแบบห่างหายไปในเรื่องของความสม่ำเสมอการพูดคุยการทักหาการโทรการส่งข้อความนะครับ จนเขารู้สึกว่าเขาเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงกลับมาใส่ใจตัวเองมากกว่าใส่ใจคุณแล้วนะครับมันถึงเป็นเหตุที่ทำให้คุณจะต้องกลับมาส่องเขากลับมาสนใจเขาด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะครับเพราะว่านี่คือการ ดูดวงนะครับโดยรวมผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือพลังงานที่หยิบมาจากใครนะครับท่านใดตรงก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านใดไม่ตรงก็ถือว่ามานั่งฟังนิยายนะครับฟังเรื่องสั้นจากผมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งผ่านมาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ท่านใดกดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของผมด้วย แล้วก็ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยการเช็คเรื่องของตัวเอง เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่รวมกับพลังงานใครทั้งสิ้นนะครับ ผมให้ไลน์ ไอ ดี สำหรับติดต่อครับ เป็น ไลน์ Official Account นะครับ มี แอสไซน์ นำหน้านะครับ ตามด้วย Tarot Moment ครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณมุมจอนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนี้ครับ แล้วก็รายละเอียด ไลน์ ไอ ดี เช่นกันครับ พร้อมทั้งแพ็กเกจนะครับ การดูดวงนะครับ ที่ผมมีไว้ให้เลือกหลากหลายแพ็กเกจครับ ในช่องคำบรรยายใต้ชื่อคลิปนี้ครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์ครับ จะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ